คนครับวันนี้บอลจะพาทุกคนไปตะลุยกินของอร่อยสุดน่ารักที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงกันแต่ละอย่างในคลิปนะครับคือบอลเดินผ่านแล้วไปเจอแรกก่อนบอลมาบอลคิดว่าน้องหายากนะครับแต่เอาจริงน้องหาง่ายมากเลยและไม่ใช่น่ารักอย่างเดียวนะครับน้องก็ยังอร่อยมากด้วยคือวันนี้พวกเรามากันที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงบอลมาวันธรรมดาช่วงบ่ายนะครับอากาศนี่คือร้อนกว่าไทยอีกแต่มาวันนี้ไม่ได้จะมาหามิกกี้เมาส์นะครับแต่บอลจะมาหาของกินในนี้กันมาถึงด้านขวาก่อนเลยนะครับก็ได้เจอตึก
ซึ่ง ตอนแรก เลย ก็ คือบ อีก นั่น
Main Street Bakery เจอน้องสิ่งนี้มานะครับกับโดนัทครอบครัวดิสนีย์อย่างน้องตัวเนี้ยกับโดนัทมิกกี้เมาส์นะครับจะเป็นรสช็อกโกแลตสีเหลืองแดงตัวเนี้ยใครรู้บ้างครับว่าน้องคือตัวอะไรจะบอกว่าตัวเนื้อแป้งโดนัทเขา
ไป นี่ ส่วน และ
texture อร่อยเลยนะชอบกินหวานนะครับต้องชอบเมนูเนี้ยแน่นอนใหม่นี้ก็จะมาเจอโซน
ใคร เดิน
Main Street Market ในโซนนี้นะครับก็จะมีขนมให้เราเลือกหลากหลายอย่างเลยนะเมนูที่บอลสั่งมานะครับก็จะเป็นมิกกี้วอฟเฟิล
ซึ่ง ส่วน
combo สารภาพเลยนะครับคือก่อนกินบอลไม่ได้หวังเรื่องรสชาติพอได้กินเข้าไปแล้วนะครับคือเฮ้ยมันอร่อยจริงๆตัวมิกกี้วอฟเฟิลนี่นะครับแป๊บเดียวพี่สาวบอลจัดหมดชิ้นเลยนะน้องตัวนี้นะครับบอลเรียกว่าน่องไก่ย่างเหมือนจะเป็นเนื้อไก่ปกติเลยนะครับแต่จะมีความหอมกลิ่นลมควันน้องตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นไอศครีมกับ
ส แต่ ยิ่ง ส่วน ส่วน
double white peach รูปทรงไอศครีมน้องตัวเนี้ยคือแปลกมากเลยนะครับน้องเหมือนสปาเกตตี้เลยส่วนของรสชาตินะครับจะมีความอร่อยเปรี้ยวอมหวานเหมือนกินเยลลี่พีชอยากจะให้ที่ไทยมีแบบนี้เลยค่ะยังไม่จบกับไอศครีมนะครับวันนี้บอลจัดเป็นน้องเดซี่กับโดนัลด์ดักคืออากาศรอบๆร้อนมากเลยนะครับทุกคนคิดว่าน้องด้านในจะตรงปกไหมแกะมาบอลว้าวเลยนะครับเพราะน้องคือตรงปกและเหมือนรูปวาดเลยแน่ใจว่าน้องเป็นรสอะไรนะครับแต่น้องเหมือนรสมะพร้าวขอซีให้น้อง Toy Story หน่อยนะครับจัดมาตั้งแพงไปกันต่อที่โซนต่อไปนะครับกับโซนเอลซ่าเข้ามาด้านในนะครับเขามีแต่ขนมสุดน่ารักแบบนี้คือน้องตัวนี้ที่ร้านเขาแนะนำมานะครับกับไอศครีมโอลาฟช่วยด้วยพี่สาวบอลจัดโอลาฟเข้าปากไปแล้วและก่อนกลับนะครับบอลไปที่โซนเครื่องเล่นไอรอนแมนแล้วก็ไปเจอกับสิ่งนี้อย่างเบเกอร์ก็เป็นโลกกัปตันอเมริกานะครับในอเวนเจอร์ซึ่งทุกอย่างที่เราเห็นนะครับคือเราสามารถกินได้จริงๆใครรู้บ้างครับว่าน้องตัวนี้ชื่อว่าอะไรลองคอมเมนต์บอกบอลหน่อยนะรอบหน้าจะไปตะลุยที่ไหนอีกนะครับก็ติดตามบอลไว้ได้เลย
พีช ในส่วน พีช ครับ ครับ แต่แก ไม่ ขอ แพง นี่ ทุกคน แล้ว นี่ ไหน ละ